สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Women in World History นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงสตรีที่ใช้เต้าไต่จากสถานเริงรมย์ในเมืองปารีส สู่พระราชวังแวร์ซายกันค่ะ เธอคนนี้ก็คือ Jeanne du Barry พระสนมสุดอื้อฉาวของกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า นั่นเอง Jeanne du Barry มีชื่อเดิมว่าชานเบคูนะคะ เธอเกิดในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม โดยเป็นบุตรสาวนอกสมรสของแอนเบคูกับใครก็ไม่รู้ ซึ่งนักประวัติศาสตร์เขาสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นพระในท้องถิ่นเนี่ยแหละ สิ่งที่น่าสนใจก็คือบรรพบุรุษของชานล้วนแล้วแต่หน้าตาดีกันทั้งนั้นเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่คุณตาของชาน ซึ่งเป็นคนใช้อะไรสักอย่างในบ้านของไฮโซ แต่ว่าหล่อจนเจ้านายเนี่ยมาหลงรัก แล้วเจ้านายคนนั้นเนี่ยก็มาแต่งงานด้วยแบบเป็นจริงเป็นจัง และหลังจากที่ไฮโซสาวตายไปแล้วเนี่ย คุณตาของชานก็ได้มาแต่งงานใหม่กับคนใช้สาวสวยในบ้านคนหนึ่ง แล้วก็มีลูกออกมาเป็นแม่ของชานนี่แหละนะคะ แอนเบคูเนี่ยเขาเป็นคนสวยเลื่องชื่อเลยนะคะ สวยขนาดไหนก็ขนาดที่จับพระมาเป็นพ่อของลูกได้อะค่ะ และพระรูปนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นพระที่หล่อมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขามีฉายาว่าแฟร์อองช์หรือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็จะได้ประมาณว่าหลวงพี่เทพบุตรนะคะ แน่นอนว่าบรรพบุรุษหน้าตาดีกันท่วนทั่วขนาดนี้ ชานเองก็ต้องเกิดมาหน้าตาดีไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าชานเนี่ยจะเป็นลูกนอกสมรสที่มีแม่เป็นช่างเย็บผ้าธรรมดาธรรมดา แต่เธอก็ได้รับความเอ็นดูจากผู้คนรอบข้างอย่างมากมาย เมื่อเธออายุได้ประมาณสามขวบเนี่ย เจ้านายของแม่ที่ชื่อว่านายบิลิยาดูมงโซ ก็ได้พาชานกับแม่ออกจากเมืองเล็กๆอย่างวูโคเลอร์ไปอยู่ในเมืองที่ใหญ่กว่า บิลิยาดูมงโซเนี่ยบางคนก็บอกว่าเป็นแค่เจ้านายของแอนเบคูนะคะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนรักของแอนด้วย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม นายคนนี้เขาก็มีภรรยาน้อยที่ออกหน้าออกตาอยู่แล้วด้วย ชื่อว่าฟรานเชสกา ชานเองเนี่ยก็มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับฟรานเชสกาพอสมควร แล้วคือชานก็หน้าตาดีมากไง ฟรานเชสกาก็เลยชอบเอามาอุ้มเอามาเล่นด้วย ฟรานเชสกาก็เลยกลายเป็นไอดอลของเด็กน้อยชานเนี่ยก็คิดมาตลอดว่าเมื่อเธอโตขึ้นนะคะ เธอก็อยากจะกินหรูอยู่แพงใส่เสื้อผ้าสวยๆ ใส่เครื่องประดับเยอะๆ ให้เหมือนกับฟรานเชสกา เมื่อถึงวัยเข้าโรงเรียนชานก็ถูกส่งไปเรียนในโรงเรียนคอนแวนต์ที่แซงตอเฮนะคะ ตอนนั้นเนี่ยชานก็ยังใสๆอยู่ เธอเนี่ยถูกบรรยายว่าเป็นคนเคร่งศาสนา เป็นคนสวยน่ารักนิสัยอ่อนหวาน เมื่ออยู่ในคอนแวนต์เธอก็เป็นที่รักของเพื่อนๆ แล้วก็ครูบาอาจารย์ด้วย ชานอ่านออกเขียนได้แล้วก็มีพรสวรรค์เป็นพิเศษด้านศิลปะเธออาศัยอยู่ที่คอนแวนต์จนจบการศึกษาเมื่ออายุ สิบห้า ปี ในช่วงนั้นเนี่ยแม่ของชานไม่ได้ทำงานอยู่ที่บ้านของบิลิยาดูมงโซแล้วนะคะ เธอย้ายออกมาอยู่กับสามีที่ชื่อว่านิโคล่าฮองซง ซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้รายได้ของครอบครัวชานไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อน เธอก็เลยต้องเริ่มออกไปหางานทำค่ะ งานแรกของชาญคือเป็นเซลล์ขายตรงนะคะ แต่ว่าทำอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเธอก็ได้งานใหม่มาเป็นผู้ช่วยในร้านทำผม แต่ว่าทำงานไปได้ไม่นานเธอก็ต้องออกจากงานอีก เพราะว่าเธอดันไปมีความสัมพันธ์กับช่างทำผม ซึ่งเป็นผู้ชายนะคะ ชื่อว่าลาเมตส์เชื่อกันว่าชาญเนี่ยมีลูกสาวกับลาเมตส์ด้วย ตอนที่ทั้งคู่จบความสัมพันธ์กันเนี่ย ทั้งแม่กับพ่อเลี้ยงของชาญแล้วก็แม่ของลาเมตส์ก็ฟ้องร้องกันเรื่องโน้นนี้นั้นจนพัลวันไปหมดเลยนะคะ ฝ่ายครอบครัวของชาญเนี่ยก็ฟ้องร้องประมาณว่าลาเมตส์เนี่ยหลอกลวงลูกสาวที่เพิ่งจะอายุ สิบห้า ของตัวเอง ส่วนฝั่งครอบครัวลาเมตส์ก็บอกว่าชาญน่ะมาปอกลอกลูกชายสุดท้ายชาญก็เลยต้องเป็นฝ่ายออกมา แล้วก็ไปได้งานทำใหม่ที่บ้านของสุภาพสตรีสูงวัยคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาดามเดลากาดนะคะ งานใหม่ของชาญนี่ก็เป็นงานน่ารักน่าเอ็นดู อารมณ์แบบพยาบาลส่วนตัวคอยดูแลประคับประคองมาดาม อ่านหนังสือเป็นเพื่อนมาดาม คุยเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่แล้วความสวยของชาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเรื่องอีกค่ะ เมื่อลูกชายสองคนของมาดามอ่ะต่างก็มาหลงรักชาญกันทั้งคู่ และยังไม่พอนะคะ ลูกสะใภ้อีกคนนึงของมาดามก็มาหลงรักชาญด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ชาญก็เลยต้องออกจากงานเพราะความสวยอีกเป็นครั้งที่สองค่ะ งานต่อมาของชาญคือเป็นพนักงานขายในร้านขายหมวกค่ะ ร้านขายหมวกร้านนี้มีชื่อว่า La Toilette แล้วก็มีชื่อเสียงในด้านการจ้างผู้หญิงสวยๆมาขายหมวก คือเดินเข้าร้านนี้ปุ๊บเนี่ยพนักงานทุกคนสวยหมดเลยนะคะ เขาก็ลือๆกันว่าการขายหมวกอาจจะเป็นแค่ฉากหน้า แต่จริงๆแล้วร้านนี้ขายอย่างอื่นมากกว่า ตรงนี้เนี่ยนักประวัติศาสตร์หลายๆคนก็ยังไม่ฟันธงลงไปนะคะว่าชาญเริ่มเข้าสู่วงการขายอย่างอื่นหรือยัง แต่ว่าที่คิดว่าเธอเริ่มเข้าสู่วงการแน่ๆเนี่ยก็คือเมื่อเธอได้รู้จักกับชองบัพติสดูบารี ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกที่สถานบริการทางเพศพ่วงคาสิโนแห่งหนึ่งในปารีสนะคะ ชองบัพติสเนี่ยพอเห็นชาญปุ๊บก็คือแบบใช่เลยผู้หญิงคนนี้แหละที่ฉันต้องการ ชองบัพติสเนี่ยมาจากตระกูลขุนนางปลายแถวตระกูลหนึ่งในฝรั่งเศสนะคะ แต่ด้วยวิถีชีวิตแบบแมงดาปีกทอง ชองบัพติสก็เลยไม่ค่อยจะได้รับความยอมรับจากกลุ่มขุนนางผู้ดีสักเท่าไหร่ วีรกรรมที่ผ่านมาของเขาเนี่ยก็คือการพยายามเอาผู้หญิงในสต็อกของตัวเองไปเสนอตัวเป็นพระสนมของกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ซึ่งมันก็แน่นอนนะคะว่ากษัตริย์หลุยส์ที่ตอนนั้นมีพระสนมเอกที่เฉลียวฉลาดอย่างมาดามเดอปงปาดัวกับพระมเหสีที่แสนดีอย่างพระนางมาเรียเลชินสกาอยู่ข้างกายย่อมจะไม่สนใจอยู่แล้ว ชองบัพติสต์พาชาญเข้ามาในบ้านในฐานะอีหนูคนหนึ่งของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คอยทำหน้าที่เป็นเอเย่นติดต่อลูกค้าไฮโซให้ชาญด้วย อาชีพของชาญในช่วงนี้ก็จะเป็นอารมณ์เด็กเอ็นเด็กเชียร์เบียร์นะคะ เธอมีโอกาสได้ทำงานกับคนใหญ่คนโตในราชสำนัก โดยหน้าที่หลักๆของเธอก็คือคอยพูดจาฉอเลาะไม่ให้ป๋าๆทั้งหลายเบื่อ แล้วก็คอยเชียร์ให้ขุนนางกระเป๋าหนักพวกนี้เล่นการพนันแล้วก็ซื้อไวน์ราคาแพงจากโรงเตี๊ยมแล้วก็คาสิโนของชองบัพติสต์ หลังจากชานเข้าวงการมาได้ สี่ห้า ปี ลูกชายของชองบัพติสก็เรียนจบพอดีนะคะ เพื่อที่จะซื้อตำแหน่งในราชสำนักให้กับลูกชาย ชองบัพติสก็ได้ขายชานให้กับดยุคแห่งริเชอลิว ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในราชสำนักของหลุยส์ที่ สิบห้า ซึ่งมีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี และเพื่อเป็นการปลอบใจชาน ชองบัพติสก็ได้ให้เงินติดตัวเธอมาอีกจำนวนหนึ่งด้วย ชานไม่ใช่คนพูดยากนะคะ เมื่อได้ทั้งเงินได้ทั้งชีวิตดีๆในฐานะอนุภรรยาของขุนนางแนวหน้าของฝรั่งเศส เธอก็เก็บกระเป๋าออกจากบ้านของชองบัพติสอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ตัวดยุคแห่งริเชอลิวเนี่ยก็รู้นะคะว่าชานเป็นคนสวยมากๆ สวยแบบเบ้าหน้าฟ้าประทาน เธอมีผมสีทองเป็นลอนสวย ดวงตาโตสีฟ้าสดใส สิ่งที่โดดเด่นอย่างหนึ่งในหน้าของชานนะคะ ก็คือเปลือกตาของเธอค่ะ คือมันจะเปิดไม่สุด มันจะดูแบบง่วงๆยั่วๆเซ็กซี่อยู่ตลอดเวลา รูปร่างของเธอนี่คือแบบ สามสี่ ยี่สิบสี่ สามห้า ผู้ชายคนไหนเห็นเป็นต้องหลง แต่ว่าตัวดยุคแห่งริเชอลิวเนี่ยเขาก็เจ็ดสิบเข้าไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ถูกใจเสน่ห์สาวเซ็กซี่แบบชานขนาดนั้น แต่ถึงจะไม่ได้ถูกใจชานมากนะคะ ดยุคแห่งริเชอลิวก็ยังเมตตาเธอมากพอที่จะพาเธอเนี่ยไปเปิดหูเปิดตาในสถานที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสอย่างพระราชวังแวร์ซาย ชานมีโอกาสได้ไปรับเสด็จกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ในขณะที่พระองค์เนี่ยเสด็จกลับจากงานศพของพระราชินีนะคะ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้เจอกันครั้งแรกในห้องกระจกอันเลื่องชื่อ เล่ากันว่าในวันนั้นน่ะ กษัตริย์หลุยส์เสด็จผ่านห้องกระจก แล้วก็ทรงได้สบตาสีฟ้าสุกใสของชานที่จ้องตอบพระองค์อย่างกล้าหาญ เหตุการณ์ในห้องกระจกเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงก็น่าจะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่พูดแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีเรื่องการพบกันครั้งแรกระหว่างชานกับกษัตริย์หลุยส์อีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยค่ะ ในเวอร์ชันที่สองเนี่ยชองบัพติสเนี่ยได้ไปติดต่อเอเย่นในวังนะคะว่าเขาอ่ะมีสาวในสังกัดคนนึงได้มาอยู่กับดยุคแห่งริเชอลิว ถ้าเกิดว่าเอเย่นคนนี้สนใจเนี่ยก็ลองติดต่อใช้บริการดูได้ แล้วถ้าเอเย่นถูกใจนะคะก็ฝากพาชานไปฝากเนื้อฝากตัวกับกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ด้วย เอเย่นคนนี้มีชื่อว่าลาเบลนะคะ แน่นอนค่ะ ลาเบลถูกใจชานเป็นอย่างมาก เขาก็เลยไปทูลกษัตริย์หลุยว่าเนี่ยได้พบผู้หญิงคนนึงสวยเซ็กซี่มาก ถ้าทรงโปรดก็จะพามาถวาย กษัตริย์หลุยก็แบบอ่ะ แกว่าดีแกก็พามา และหลังจากที่ทรงได้ใช้เวลากับชานในคืนนั้นแล้ว พระองค์ก็ติดใจเธอทันทีเลยค่ะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างชานกับหลุยส์ที่ สิบห้า เนี่ย เราต้องย้อนมาทำความรู้จักกับชีวิตของหลุยส์ที่ สิบห้า สักนิดหนึ่งนะคะ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า เนี่ยเป็นเหลนของกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบสี่ เจ้าของฉายาสุริยะกษัตริย์ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบสี่ เนี่ยทรงปฏิรูประบอบกษัตริย์ของฝรั่งเศส โดยสร้างแวร์ซายขึ้นมา แล้วก็ดึงอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง ทำให้พวกขุนนางทั้งหลายที่เคยเป็นใหญ่อยู่ตามหัวเมืองเนี่ยต้องเข้ามาพินอบพิเทากษัตริย์อยู่ในแวร์ซายจนไม่มีเวลาไปสร้างฐานอำนาจอะไรอยู่ตามที่ดินต่างจังหวัดของตัวเอง ยุคของกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบสี่ ถือว่าเป็นยุคทองของฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสเฟื่องฟูด้านศิลปวัฒนธรรมแบบฉุดไม่อยู่ แถมยังมีสงครามขยายอาณาเขตอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งแน่นอนว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยใช้เงินหมดเลย แล้วก็เป็นเงินจากภาษีของประชาชนฝรั่งเศส นอกจากจะปกครองให้ฝรั่งเศสรุ่งเรืองแล้ว กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบสี่ ยังทรงมีอายุยืนอีกด้วยนะคะ ทรงมีพระชนมายุยืนกว่าพระโอรสหลุยส์เดอกรองโดแฟง แล้วก็มีอายุมากกว่าหลานชายอย่างหลุยส์ดยุคแห่งเบอร์กันดี เมื่อทรงเสด็จสวรรคตไปในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหลนของพระองค์ซึ่งมีอายุแค่ ห้า ขวบก็เลยได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า เนื่องจากทรงเป็นกษัตริย์ตั้งแต่อายุยังน้อย หลุยส์ที่ สิบห้า ก็เลยต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนแล้วก็คณะที่ปรึกษามากมาย พระองค์อ่ะเคยชินกับการรับคำปรึกษาจากคนนั้นคนนี้ ถึงแม้ว่าตัวเองก็ฉลาดปราดเปรื่อง แล้วก็สามารถที่จะคิดเองได้ก็ตาม เมื่อมีพระชนมายุได้ สิบห้า พรรษานะคะ พระองค์ก็เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระนางมารีเลชชินสกา เจ้าหญิงจากโปแลนด์ ในช่วงแรกๆที่แต่งงานเนี่ยทั้งคู่ก็รักกันดี แต่พระนางมาเรียท้องบ่อยมากนะคะ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ซึ่งเป็นคนที่มีความต้องการสูงมาก ก็เลยเริ่มมองหาสาวๆในราชสำนักมาเป็นพระสนมอย่างเป็นทางการ หรือว่าที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า Maîtresse en titre นะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์นอกการสมรสเนี่ยฝรั่งเศสคือจะต่างกับอังกฤษหรือว่าสเปนแบบสุดขั้วไปเลยค่ะ ในราชสำนักที่แคทอลิกจ๋าอย่างสเปนหรือว่าโปรเตสแตนต์สุดขั้วอย่างอังกฤษเนี่ยการที่กษัตริย์มีพระสนมเนี่ยเป็นเรื่องผิดศีลธรรม แล้วก็ทำให้กษัตริย์ดูเป็นคนมักมากไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ นางสนมของกษัตริย์เองอ่ะก็จะถูกมองว่าเออเป็นผู้หญิงไม่ดี ถึงจะมีคนเข้าหาเพื่อผลประโยชน์ แต่ก็จะโดนดูถูกจากประชาชนอยู่ดี ส่วนในฝรั่งเศสคือตรงกันข้ามเลยนะคะ คนฝรั่งเศสอ่ะมองว่ากษัตริย์ที่มีพระสนมมาแสดงให้เห็นว่าทรงเป็นคนยิ่งใหญ่บุคลิกดี ส่วนพระสนมนี่ก็เป็นสีสันของราชสำนัก ต้องมีไว้สักคนเพื่อรับแขกบ้านแขกเมือง กษัตริย์ที่ไม่มีพระสนมเนี่ยประชาชนก็ไม่ได้มองว่าเป็นคนดีนะคะ แต่มองว่าเป็นคนไม่มีน้ำยา โดยส่วนมากพระสนมของกษัตริย์เนี่ยก็จะมาจากครอบครัวขุนนางนะคะ อาจจะเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ก็ได้ แล้วก็จะต้องสวยต้องเล่นการเมืองต้องสามารถที่จะเป็นหน้าเป็นตาของฝรั่งเศสได้ สนมคนแรกๆของกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้าเนี่ยเป็นสี่พี่น้องจากตระกูลเมยีเนลค่ะ พวกเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของขุนนางตระกูลเก่าแก่ และแต่ละคนก็มีความโดดเด่นต่างๆกันไป เช่นคนนึงก็สวยอ่อนหวาน อีกคนนึงคารมเป็นต่อ อีกคนเล่นการเมืองเก่ง อีกคนเป็นคนพอเพียง แต่ทั้งสี่พี่น้องเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนานนะคะ เพราะว่าสักพักกษัตริย์ก็ทรงเบื่อ แล้วก็ไปหาผู้หญิงสวยๆคนอื่นมาแทนที่ พระสนมที่อยู่ยงคงกระพันที่สุดของหลุยส์ที่ สิบห้าเนี่ยก็คือมากีสเดอปงปะดัวค่ะ มาดามเดอปงปะดัวเนี่ยนะคะเป็นคนที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเธอสามารถที่จะจับกษัตริย์ผู้มีความต้องการทางเพศแทบจะตลอดเวลาไว้ได้ ทั้งๆที่ตัวเธอเองเนี่ยมีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ มาดามเดอปงปะดัวมัดใจกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ไว้ด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็เฉลียวฉลาด เธอเนี่ยตั้งตัวเป็นมาม่าสั่งจัดฮาเร็มที่เต็มไปด้วยผู้หญิงสวยๆให้กษัตริย์นะมาหาความสำราญด้วย แล้วก็คอยกันท่าไม่ให้ผู้หญิงพวกนี้ได้กลายเป็นคนโปรดเธอมักจะให้คำปรึกษาทางการเมืองแก่กษัตริย์ และถึงแม้ว่าคำปรึกษาเหล่านี้จะดีบ้างแย่บ้าง กษัตริย์ก็ฟังเธอเพราะว่าทรงมั่นใจว่าเธอซื่อสัตย์จริงใจต่อพระองค์ ถ้ามาดามเดอปงปาดัวยังอยู่ ชานก็คงจะเป็นได้แค่นางในฮาเร็ม แล้วก็โดนเขี่ยออกจากแวร์ซายในเวลาไม่นาน แต่ปรากฏว่ามาดามเดอปงปาดัวเนี่ยเสียชีวิตไปในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ และในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด กษัตริย์หลุยส์ก็ทรงสูญเสียพระราชินีมาเรียเลชินสกาผู้เป็นที่รักของชาวฝรั่งเศสไป กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ในวัยเกือบ หกสิบ ปี เริ่มมีสุขภาพที่เสื่อมถอยลงนะคะ พระองค์ทรงมีอารมณ์ทางเพศน้อยลงกว่าสมัยหนุ่มๆ ซึ่งทำให้พระองค์อ่ะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีชีวิตชีวา ท้อแท้หมดกำลังใจ เมื่อพระองค์ได้มาพบกับชานซึ่งมีลีลาเร่าร้อน แล้วก็มีทั้งร่างกายและสายตาที่ยั่วยวนสุดฤทธิ์ พระองค์ก็เลยรู้สึกกระชุ่มกระชวย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง นั่นทำให้พระองค์รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขาดชานไม่ได้ แล้วก็ทรงชักชวนให้ชานเนี่ยมาอยู่ในวังกับพระองค์ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า เนี่ยทรงบอกกับขุนนางคนหนึ่งนะคะ ว่าชานเนี่ยได้พาพระองค์ไปรู้จักกับความสุขสมแบบที่พระองค์ไม่เคยรู้จักมาก่อน ขุนนางคนนั้นก็เลยตอบกลับมานะคะว่าอ๋อที่พระองค์ไม่รู้จักความสุขแบบนี้ก็เพราะพระองค์อ่ะไม่เคยไปเที่ยวผู้หญิงนั่นเอง เมื่อความรักสุกงอม กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ก็ทรงตัดสินใจที่จะยกชานขึ้นเป็นเมเทรสทรงทริสนะคะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าการที่จะได้รับตำแหน่งนี้ชานจะต้องมีคุณสมบัติสามอย่าง หนึ่ง เธอต้องมีสามีอยู่แล้ว สอง เธอต้องมีสายเลือดขุนนาง และ สาม เธอจะต้องถูกแนะนำตัวอย่างเป็นทางการในราชสำนักซะก่อน ซึ่งมันจะต้องมีคนที่อยู่ในราชสำนักอยู่แล้วอ่ะพาชานไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วคือชานเนี่ยใครๆก็รู้ว่าพื้นเพเธอไม่ใช่ไฮโซอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีไฮโซสาวคนไหนที่อยากจะพาชานอ่ะไปแนะนำตัวให้คนในราชสำนักรู้จัก เอาจริงๆอย่าว่าแต่จะพาชานไปแนะนำตัวเลย เอาแค่พูดคุยด้วยอย่างคนที่มีศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่ากันเนี่ยก็ไม่มีใครอยากทำแล้ว ชองบัพติสต์แมงดาปีกทองของชานจัดการเรื่องนี้ให้ง่ายขึ้น ด้วยการจับชานแต่งงานกับน้องชายของตัวเองที่ชื่อว่ากิโยมดูบารี จากนั้นก็เขียนประวัติชานขึ้นมาใหม่ โดยโมเมเอาว่าถ้าสืบเชื้อสายเธอไปดีๆเนี่ยก็จะเจอว่าเธอเป็นลูกหลานของขุนนางอะไรสักคนเมื่อร้อยสองร้อยปีที่แล้วนอกจากนี้ชองบัพติสเนี่ยยังได้ไปล็อบบี้ไฮโซคนหนึ่งชื่อมาดามเดแบรนให้เป็นผู้พาตัวชานไปแนะนำตัวอย่างเป็นทางการในราชสำนักด้วยแลกกับการที่ชองบัพติสเนี่ยจะจ่ายหนี้ทั้งหมดให้กับเธอ แต่ปรากฏว่าพอถึงวันที่นัดกันไว้นะคะ มาดามเปลี่ยนใจค่ะ เธอแกล้งทำเป็นป่วยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพาชานเข้าวัง และเมื่อกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า นัดวันมาใหม่ ก็ปรากฏว่าตัวพระองค์เองอ่ะดันประสบอุบัติเหตุอีกทำให้เข้าพิธีไม่ได้ ในที่สุดชานก็ได้เข้าเป็นสมาชิกในราชสำนักเต็มตัวในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ในฐานะชานดูบารี คอมเตสแห่งดูบารี ซึ่งอันนี้ก็จะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะอันที่จริงแล้วอ่ะคนที่เป็นคอมต์หรือเคาท์แห่งดูบารีเนี่ยคือชองบัพติสต์ ส่วนกิโยมซึ่งเป็นสามีในนามของชานเนี่ยนะคะ เป็นทหารต๊อกต่อยธรรมดาไม่ได้มียศอะไรเลย เล่ากันว่าในพิธีแนะนำตัวเนี่ยชานแต่งตัวแบบจัดหนักจัดเต็มสุดๆเลยนะคะ เธอใส่ชุดสีเงินปักดิ้นทอง แล้วก็ใส่อัญมณีที่กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า พระราชทานให้ กระโปรงสุ่มของเธอเนี่ยก็บานมากนะคะ จนคนร่ำลือว่าเกิดมาไม่เคยเห็นกระโปรงอะไรที่มันบานขนาดนี้มาก่อนเลย ผมของเธอเกล้าเป็นช่อ แล้วก็ใช้เวลาทำนานมากจนเธอมาเข้าพิธีสายเลยทีเดียว ชีวิตพระสนมของชาเนี่ยก็เป็นทุกอย่างที่เธอฝันเอาไว้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ทรงหลงรักชาญหัวปักหัวปั๊มและพระราชทานแก้วแหวนเงินทองให้เธออย่างมากมาย ห้องนอนของเธอเนี่ยก็เป็นห้องที่อยู่ใกล้กับห้องของกษัตริย์มากที่สุด ซึ่งสำหรับสังคมแวร์ซายแล้วอะนี่คือเกียรติที่สูงที่สุดเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยกษัตริย์ก็ยังพระราชทานทาสชาวเบงกาลีที่ชื่อว่าซามอมาให้กับชาญด้วยชาญรักเด็กผู้ชายคนนี้มากนะคะ แล้วก็ดูแลให้ซามอเนี่ยอยู่ดีมีสุข แล้วก็ส่งให้เรียนหนังสือด้วย ชาญแตกต่างจากพระสนมคนก่อนๆของกษัตริย์ฝรั่งเศสอย่างสิ้นเชิงนะคะ ในขณะที่พระสนมคนก่อนๆต่างชิงไหวชิงพริบทางการเมือง แต่ชาญเนี่ยกลับสนใจแค่แต่งตัวสวยๆ ซื้อสร้อยแหวนอะไรไปตามเรื่องตามราว แล้วก็คอยส่งเสริมสนับสนุนศิลปินที่เธอเห็นว่ามีแวว ความแตกต่างเนี้ยทำให้กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า เอ็นดูเธอมากๆเลยและสิ่งหนึ่งที่คงจะเป็นเสน่ห์ที่ยากจะต้านทานของชาญก็คือเธอเป็นคนชอบอาบน้ำค่ะ คือแวร์ซายเนี่ยมีความไฮโซใดๆมากมายนะคะ แต่เรื่องสุขลักษณะคือติดลบสุดๆ พวกสาวไฮโซเนี่ยบางทีก็เดือนนึงอาบน้ำไม่ถึงห้าครั้ง หรือบางทีทั้งเดือนก็ไม่ได้อาบเลย แต่ชาญคืออาบน้ำแทบทุกวันเลยนะคะ เดินไปไหนก็หอมธรรมชาติ ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นเหงื่อ ในช่วงแรกๆชาญก็ไม่ได้มีเพื่อนในราชสำนักเยอะเท่าไหร่ แต่ด้วยความเป็นมิตรแล้วก็จริงใจของชาญ เธอก็เริ่มมีเพื่อนมากขึ้น และเธอก็แสดงให้เพื่อนทุกคนเห็นด้วยว่าเธอเนี่ยเวลาเป็นเพื่อนกับใครเธอก็ทุ่มเทให้คนนั้นอย่างเต็มที่ อย่างมาดามเดแบรนที่เป็นคนแนะนำชาญเข้ามาสู่ราชสำนักเนี่ย คือมาดามคนนี้เป็นคนเสียไพ่บ่อยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนที่สนิทกัน ซึ่งเสียไพ่บ่อยเหมือนกัน แล้วเพื่อนเนี่ยนะคะ คือเสียไพ่บ่อยมาก แล้วก็เป็นหนี้ด้วยนะคะ จนในที่สุดก็ถูกจับ แล้วก็ถูกตัดสินประหารชาญเนี่ยพอรู้เข้าก็รีบไปเข้าเฝ้ากษัตริย์เพื่อขออภัยโทษให้กับเพื่อนของมาดามเดแบน กษัตริย์หลุยเมื่อได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็บอกชาญว่าข้าดีใจนะที่สิ่งแรกที่เจ้าขอจากข้าเป็นการกระทำด้วยความเมตตา แล้วพระองค์ก็ช่วยเพื่อนของมาดามเดแบนตามที่ชาญขอ แต่ไม่ใช่ว่าชีวิตในราชสำนักของชาญจะมีแต่คนที่รักเธอนะคะ คนที่เกลียดเธอก็มีเยอะเหมือนกัน อย่างเช่นดูเชสเดอกรามงซึ่งพยายามจะขึ้นมาเป็นพระสนมของกษัตริย์ แต่ว่าโดนชาญตัดหน้าไปซะก่อนเธอกับพี่ชายของเธอเนี่ยเกลียดชาญมากถึงขนาดที่ออกเงินให้คนเขียนหนังสือพิมพ์ อารมณ์แบบ Lady Whistledown นะคะ เขียนข่าวโจมตีชาญกับกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า แต่ปรากฏว่าสองพี่น้องพลาดค่ะ เพราะว่าพี่ชายของดูเชสเตอร์กระมงอ่ะดันตัดสินใจที่จะไปเข้ากับฝ่ายสเปนในกรณีข้อพิพาทหมู่เกาะฟอล์กแลนด์กับอังกฤษ พอชองบัพติสต์รู้เรื่องนี้เข้า ก็ได้ไปบอกให้ชาญนำเรื่องไปทูลกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า เท่านั้นแหละพี่ชายของดูเชสเตอร์กระมงก็ได้ของขวัญคริสต์มาสเป็นซองขาวไล่ออกจากงานไปเลย นอกจากดูเชสเดอกระมงแล้ว คนที่ไม่ชอบชานก็ยังมีอีกนะคะ นั่นก็คือพระธิดาสามพระองค์ของกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า กับพระนางมาเรียเลชินสกา มาดามอเดเลด มาดามวิกทัวร์ แล้วก็มาดามโซฟี ทั้งสามมาดามเนี่ยแก่กว่าชานเป็นสิบปีเลยนะคะ แล้วก็เป็นโสดกันทั้งสามคนด้วย เพราะว่าพ่ออยากเก็บไว้ใกล้ๆตัว ทั้งสามมาดามเนี่ยก็จะคอยจิกกัดว่าชานกำพืชต่ำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าตัวเองอ่ะไม่อยากจะคบค้าสมาคมกับชานเมื่อรัชทายาทบัลลังก์ฝรั่งเศสไปอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงมาเรียอันโทเนียแห่งออสเตรีย ทั้งสามมาดามก็รีบไปเป่าหูเจ้าหญิงมาเรียอันโทเนีย หรือที่มีชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสว่ามารีอองโตเนตให้เกลียดชานตามไปด้วย กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ควบคุมลูกสาวตัวเองไม่ได้นะคะ แต่ควบคุมหลานสะใภ้ได้ค่ะ เมื่อชานมาทูลพระองค์ว่ามารีอองโตเนตอ่ะไม่ยอมพูดกับเธอ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ก็ทรงเตือนแกมขู่หลานสะใภ้ว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับออสเตรียได้นะในที่สุดวันหนึ่งมารีอังตัวเนตก็เลยพูดกับชานขึ้นมาว่า วันนี้ที่แวร์ซายคนเยอะนะ พูดจบแล้วก็ไปเลยแบบเออสั่งให้พูดก็พูดแล้วนะ คำตรงคำตอบก็ไม่รอฟังด้วย ศัตรูรายต่อไปของชานก็คือประชาชนชาวฝรั่งเศสค่ะ ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าช่วงนั้นน่ะฝรั่งเศสยากจนจากการทำสงครามหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่สมัยของหลุยส์ที่ สิบสี่ แต่ชาญเนี่ยกลับใช้ชีวิตอู้ฟู่หรูหรา ซื้อเครื่องเพชรแทบจะรายวัน ขนาดกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า พระราชทานเงินเดือนให้เธอมากมาย เธอก็ยังเป็นหนี้จำนวนมหาศาลอยู่ทุกเดือน ชาญรั้งตำแหน่งพระสนมเอกอยู่ได้แค่ ห้า ปี กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ก็ทรงมีพระอาการประชวรเป็นโรคฝีดาษ คือเขาเล่ากันนะคะว่ากษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า คือยังไงดีอะคือเรียกว่าเป็นคนที่สนใจด้านการแพทย์แล้วกัน พระองค์โปรดทอดพระเนตรการชันสูตรศพ แบบขอเข้าไปดูใกล้ๆถึงลูกถึงคน แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ส่งเข้าไปจับนั่นจับนี่ไปชันสูตรด้วยตัวเอง ปรากฏว่าคนที่เสียชีวิตคนนั้นน่ะเป็นโรคฝีดาษ พระองค์ก็เลยติดมาด้วย ชาญอยู่เฝ้ากษัตริย์เท่าที่จะทำได้นะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเธอคงจะรักกษัตริย์อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เพราะเป็นที่รู้กันว่าโรคฝีดาษเนี่ยสามารถทำให้คนที่ติดตายหรือว่าเสียโฉมได้ มีบันทึกว่าชาญเนี่ยไม่ได้แค่เข้าไปนั่งเฝ้ากษัตริย์นะคะ แต่เธอเฝ้าพระองค์อย่างใกล้ชิดแล้วก็จับพระหัตถ์ของพระองค์ด้วย เพื่อความปลอดภัยของชาญ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ทรงสั่งให้เธอออกจากแวร์ซายไปอยู่ที่อื่น ซึ่งเธอก็ปฏิบัติตามแต่โดยดี มีบันทึกว่าก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ย ชาญร้องไห้หนักมากนะคะ แล้วก็เข่าอ่อนจนเดินแทบไม่ไหว แต่ปรากฏว่าหลังจากเธอออกจากวังไปได้ไม่นานนะคะ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ก็ทรงเปลี่ยนพระทัย แล้วก็เรียกหาเธอค่ะ เมื่อทหารยามทูลว่ารถม้าของชาญเนี่ยได้ออกจากแวร์ซายไปแล้ว พระองค์ก็ทรงครางออกมาว่าเร็วขนาดนั้นเลยเหรอกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า เสด็จสวรรคตในวันที่ สิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ทำให้พระราชนัดดาของพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก กษัตริย์องค์ใหม่และพระราชินีไม่โปรดชานเป็นอย่างมาก ทั้งคู่เนรเทศเธอออกจากราชสำนัก แล้วก็ส่งเธอไปอยู่ที่สำนักนางชี ซึ่งชานก็ปฏิบัติตามแต่โดยดีค่ะ เธอเองก็เรียนจบโรงเรียนคอนแวนต์มาก่อน เพราะฉะนั้นเธอก็เข้าใจดีว่าวิถีชีวิตของนางชีเนี่ยเป็นยังไง เธอปรับตัวเข้าหาแม่ชีทั้งหลายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ประพฤติตัวตามกฎระเบียบต่างๆได้อย่างสบายๆ ไม่เคยแสดงออกว่ารังเกียจความยากลำบากอะไรเลย ในที่สุดชานก็ได้รับอนุญาตให้ออกจากสำนักนางชีไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้ และในที่สุดเธอก็ถูกปล่อยตัวออกมาเป็นอิสระตามเดิม พระนางมารีอองตัวเนตเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าชานแบบสุดๆไปเลยนะคะ ทรงหวังว่าการส่งชานไปอยู่ที่คอนแวนต์เนี่ยจะทำให้เธอลำบากแล้วก็ไม่มีความสุข แต่ชานซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะไม่เป็นไรเลย แถมยังได้เพื่อนเป็นแม่ชีอีก มารีอองตัวเนตกับพระสวามีก็เลยพยายามจะกีดกันชานออกจากแวดวงสังคมชั้นสูง แต่ก็ไม่เป็นผลอีกนะคะ เพราะว่ามีสมาชิกในราชสำนักหลายคนที่ยังอยากไปมาหาสู่กับเธออยู่ สมเด็จพระจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถึงกับเขียนจดหมายมาหาลูกสาวเลยนะคะ ว่าปล่อยชานไปเถอะเลิกหมกมุ่นเกลียดชังสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารคนนี้สักที นักประวัติศาสตร์บางคนมองว่าโรคเกลียดเมียน้อยของมารีอองตัวเนตเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เธอถูกเขียนให้เป็นนางตัวร้ายในประวัติศาสตร์นะคะ คือยุคก่อนๆที่กษัตริย์ยังมีพระสนมอยู่เนี่ยเวลาที่กษัตริย์ตัดสินใจอะไรผิดๆหรือว่าเวลาราชสำนักจัดงานหรูหราจนคนหมั่นไส้ คนที่รับจบโดนประชาชนสาปแช่ง ก็มักจะเป็นพระสนมที่จัดงานเลี้ยง ล็อบบี้ขุนนางโน่นนี่นั่นนะคะ ส่วนพระราชินีเนี่ยถึงแม้บางคนอาจจะพยายามเข้ามาก้าวก่ายทางการเมืองบ้าง แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมา ประชาชนก็มักจะคิดเอาไว้ก่อนว่า มันไม่ใช่ความผิดของพระราชินีผู้สูงศักดิ์และโดนสามีนอกใจหรอก มันต้องเป็นฝีมือของนางอสรพิษแต่งหน้าหนาที่กษัตริย์ทิ้งพระราชินีไปหาแน่ๆพอมารีอังตัวเนตเขี่ยชานพ้นจากราชสำนักไปแล้ว แถมกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก ก็ยังไม่ทรงมีพระสนมอีก เมื่อเกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสขึ้น พระนางก็เลยโดนด่าทั้งเรื่องฟุ่มเฟือยมากๆในกามจิตวิปริตและอื่นๆอีกมากมาย ไม่มีใครมาหารความผิดเลยนะคะ หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากคอนแวนต์ ชานก็ไปอาศัยอยู่ที่ชาโตเดลูเวซีเยน ซึ่งเป็นปราสาทที่กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า พระราชทานให้เธอ เธอยังคงใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่า เพราะทรัพย์สินที่เธอได้รับจากกษัตริย์เนี่ยเยอะมากๆนะคะ และทั้งหมดเนี่ยก็มีมูลค่าสูงจนใช้ทั้งชาติก็อาจจะไม่หมด นอกจากนี้เนี่ย เธอก็ยังคงสนับสนุนนักปรัชญาแล้วก็ศิลปินที่เธอรู้จักตั้งแต่สมัยอยู่ในราชสำนัก อย่างโวลแตร์แล้วก็เกทรีด้วยในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ย เธอก็ได้นั่งเป็นแบบให้ศิลปินอลิซาเบธ หลุยส์ วีเช เลเบริง วาดรูปให้ด้วยนะคะ รูปนี้แหละเป็นหนึ่งในรูปที่ทำให้เราเราท่านๆเนี่ยได้เห็นว่ามาดามดูบารี สวยสมกับตำแหน่งพระสนมคนสุดท้ายของฝรั่งเศสหรือเปล่า ในช่วงนี้เนี่ยประชาชนฝรั่งเศสเริ่มไม่พอใจระบอบกษัตริย์มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ากษัตริย์ในยุคก่อนถึงสองพระองค์อ่ะใช้เงินเป็นเบี้ยเป็นหอยไปกับสงครามที่ไม่ทำให้เกิดผลกำไร แล้วก็ยังสร้างปราสาทแวร์ซายด้วย การทำตัวหรูหราข่มประเทศอื่นๆอะไรอีก ในที่สุดเหตุการณ์นี้มันก็เลยไปสุดที่การปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า การปฏิวัติเริ่มต้นด้วยการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปทางการเมืองและเศรษฐกิจ โดยการก่อตั้งสภาประชาชน หรือรัฐสภาแห่งชาติ และมีการประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมือง เหตุการณ์แตกหักระหว่างราชวงศ์ฝรั่งเศสกับประชาชนในครั้งนี้ ก็มีเอี่ยวกับชาญอยู่หน่อยๆนะคะ คือก่อนที่กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า จะสวรรคตเนี่ย ทรงสั่งให้ช่างทำสร้อยขึ้นเส้นหนึ่ง ซึ่งแบบมันคือตู้เพชรเคลื่อนที่ดีๆนี่เอง แต่ปรากฏว่าพระองค์อ่ะเสด็จสวรรคตไปซะก่อน ก็เลยยังไม่ได้จ่ายตังค์ให้ช่าง ส่วนชาญเองเนี่ยก็โดนแบนจากราชสำนัก ก็เลยไม่มีโอกาสได้ซื้อสร้อยเพชรเส้นนั้น หรือถึงจะมีโอกาสเธอก็อาจจะไม่มีเงินมากขนาดนั้นนะคะ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก ทรงเคยถามพระชายาว่าสนใจจะซื้อสร้อยเส้นนี้ไว้ไหม แต่มารีอองโตเนตเนี่ยก็ปฏิเสธไป เพราะว่าทรงทราบว่าสถานการณ์ทางการเงินของฝรั่งเศสไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะมาซื้ออะไรแบบนี้ได้ เรื่องมันก็ควรจะจบตรงนั้นนะคะ แต่ปรากฏว่ามันมีนางกำนัลที่ชื่อว่าชาญเดลมอตเห็นทางที่จะหาเงินจากสร้อยเส้นนี้ค่ะ เธอก็เลยปลอมลายมือของมารีอังตัวเนต แล้วก็ส่งจดหมายไปบอกพระคาร์ดินัลเดโรอองว่าจริงๆแล้วอ่ะมารีอังตัวเนตอยากได้สร้อยเส้นนี้นะ วานให้พระคุณเจ้าไปซื้อไว้ให้ที แล้วหลังจากนั้นจะเอาเงินมาให้ หลังจากนั้นเนี่ยนางกำนัลคนนี้นะคะ ก็ได้ส่งนางกำนัลอีกคนที่หน้าคล้ายๆกับมารีอองตัวเนตไปรับสร้อยเพชร แล้วก็เชิดสร้อยหนีไปเลยค่ะฝ่ายพระคาร์ดินัลเดโรอองเมื่อไม่ได้เงินคืนเนี่ยก็โวยวายขึ้นมานะคะ พระนางมารีอังตัวเนตเนี่ยปฏิเสธเสียงแข็งว่าทรงไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้เลย แต่แน่นอนว่าประชาชนไม่เชื่อค่ะ ในที่สุดทั้งกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก และพระนางมารีอังตัวเนตก็เลยถูกจับกุมนะคะ แล้วก็ถูกประหารชีวิตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ตัวชาญเองเนี่ยจริงๆก็เหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบจากการปฏิวัติฝรั่งเศสอะไรมากมายนะคะ เธอยังคงใช้ชีวิตดีๆ มีข้าทาสบริวาร มีเพื่อนฝูงมาปาร์ตี้ด้วยอยู่เหมือนเดิม แต่ปรากฏว่าเหตุมันเกิดค่ะ เพราะเครื่องเพชรของชาญส่วนหนึ่งเนี่ยถูกขโมยไป แล้วคือในช่วงที่เหล่าขุนนางและราชวงศ์ฝรั่งเศสถูกจับไปบั่นคอกันเป็นว่าเล่นเนี่ย ชาญก็ได้รับการติดต่อกลับมานะคะ ว่าเครื่องเพชรของเธอถูกพบที่อังกฤษ ชาญก็เลยเดินทางไปอังกฤษเพื่อไปตามเครื่องเพชรคืนแล้วคือถ้าเป็นคนอื่นทั่วไปนะคะ รู้ตัวว่าประชาชนไม่ชอบขุนนาง ไม่ชอบเชื้อพระวงศ์ ไม่ชอบคนรวย ใครเข้าข่ายสามข้อนี้โดนจับไปฆ่ากันเป็นแถบๆ แถมตัวเองเนี่ยคือขึ้นเรือออกจากฝรั่งเศสไปถึงอังกฤษแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนทั่วไปคือคงไม่กลับมาแล้ว แต่ชาญไม่ค่ะ เธอรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เธอก็เลยเดินทางไปอังกฤษแล้วก็กลับมาฝรั่งเศสอย่างนี้อยู่หลายครั้ง และเนื่องจากจุดประสงค์ของการเดินทางเนี่ยคือไปตามเครื่องเพชรที่หายไป ชาญก็เลยต้องอธิบายอยู่หลายครั้งนะคะว่าเครื่องเพชรของเธอหน้าตาเป็นยังไง มีเพชรกี่กะรัต มีทองกี่บาท คนฝรั่งเศสเนี่ยยิ่งได้ยินก็ยิ่งหมั่นไส้ ท้ายที่สุดแล้วชาญก็เลยไม่รอดค่ะ เธอโดนจับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ในข้อหาให้ความช่วยเหลือศัตรูของคณะปฏิวัติ ชาญยืนยันนะคะว่าตัวเธอเองเนี่ยบริสุทธิ์ เธอแค่ไปอังกฤษเพื่อไปตามเครื่องเพชรจริงๆ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อค่ะในที่สุดเนี่ยเธอก็เลยพยายามเปิดดีลกับคณะสอบสวน ว่าเธอจะบอกที่ซ่อนอัญมณีทุกชิ้นของเธอเลย แลกกับอิสรภาพ คณะสอบสวนก็ยิ้มร่าเลยนะคะ หลังจากที่ชาเนี่ยบอกที่ซ่อนสมบัติของเธอจนหมดแล้ว เธอก็ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยกิโยติน ว่ากันว่าในบรรดาคนที่ถูกประหารเนี่ย ชาญเป็นคนที่ทำให้เพชฌฆาตหนักใจที่สุดนะคะ เพราะว่าเธอไม่ยอมเดินขึ้นลานประหารง่ายๆเหมือนคนอื่นเขา คืออย่างหลุยส์ที่ สิบหก หรือมารีอองตัวเน็ตเนี่ย ทั้งคู่เกิดมาในครอบครัวกษัตริย์ ถูกสอนให้เก็บความรู้สึก มีคติยมานะ มีศักดิ์ศรี ก็เลยข่มความกลัวแล้วก็เดินขึ้นลานประหารไปแบบไม่แสดงอารมณ์มากเท่าไหร่ได้ แต่ชาญคือโตมาแบบคนธรรมดานะคะ เธอก็เลยคอยต่อรองว่าคุณเพชฌฆาตคะขอเวลาอีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ถามเพชฌฆาตว่าคุณจะทำร้ายฉันหรอ คุณจะทำร้ายฉันทำไม แต่ในที่สุดชาญก็ถูกลากมาจนถึงกิโยติน และจบชีวิตลงในวันที่ แปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของ Jeanne du Barry พระสนมคนสุดท้ายของฝรั่งเศส ใครมีข้อมูลที่อยากจะเสริม หรือมีเรื่องที่อยากจะให้เล่าต่อไป สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องราวของสตรีในประวัติศาสตร์โลกคนอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ